ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง nice EZ Gaming นะ ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Tower of Fantasy อีกแล้ว ส่วนในเรื่องของ Tower วันนี้เนี่ยผมได้มีคำแนะนำดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับในวันนี้นะ เนื่องจากว่า Annabella เนี่ยเข้ามาในทีมแล้วใช่ไหมครับกลายเป็นว่าทีมไฟแต่ละคนเนี่ยมีแบบกิมมิคของตัวละครเนี่ยครบกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องความ balance หรือว่าในเรื่องความโดดเด่นในด้านของตัวละครแต่ละทีมนะครับครบเซตกันหมดแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่าทีมทุกธาตุตอนนี้นะครับสมดุลกันแล้วหรือยัง มีทีมไหนบ้างเนี่ยที่ยังไม่สมดุลไหม มีตัวละครตัวไหนที่ยังขาดตกบกพร่องในแต่ละจุดอีกไหมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ก่อนไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมขอแนะนำร้านดีๆนะครับ เติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย ราคาดีเนี่ยการันตีไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ นั่นคือร้าน Easycard นั่นเอง ร้านนี้นะครับบริการดีถูกสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจั่วหัวมาก่อนคลิปเลยก็คือเรื่องของทางด้านของทีมแต่ละทีมนะครับ ทีมแต่ละทีมตอนนี้เนี่ยสมดุลกันหรือยังนะครับ มีแบบตัวไหนที่ยังขาดตกบกพร่องอะไรไหมเรามาเริ่มกันที่ทีมไฟก่อน ทีมไฟเนี่ยพูดไม่ได้เลยครับว่าแอนนาเบลล่าเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่ทำให้ทีมไฟนะครับโดดเด่นขึ้นมาได้เลย มีความเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มีเรื่องของการ dash skill ได้ไม่มีจำกัดด้วย ถึงแม้จะหมดก็เถอะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็สามารถกดได้เรื่อยๆเลยเนาะ ไม่ว่าจะเรื่องของ matrix อะไรต่างๆนานาที่เก็บครบ 4 ชิ้นแล้ว หรือแม้กระทั่งคนที่ test C0 นะครับ ก็ยังทำ concept ในเรื่องของการทำ damage ได้ดีกว่าโคบบีซะอีกนะ ถึงแม้ว่าโคบบีของเขาเนี่ยยังไม่ใช่ C6 ก็ตามนะครับ แล้วก็ทีมไฟเนี่ยโดดเด่นในด้านของการโจมตีแบบทำให้ติดสถานะเผาไหม้ใช่ไหมเลยทำให้ตอนนี้นะครับทีมไฟมีทั้งตีก่อ มีทั้ง discharge แล้วก็มีทั้งแบบ skill ของลินด้วยนะครับจะมีส่วนช่วยในเรื่องของ damage ได้อีกด้วยนะ เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยแอนนาเบลล่าก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไม่เปิดเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ทีมไฟเนี่ยอาจจะมองได้ว่าสมดุลแล้วนะครับในระดับหนึ่งเลย อาจจะมีความโดดเด่นในด้านของตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องและจะได้ไม่กลายเป็นตัวละครที่ตก meta ไปไวกว่าชาวบ้านเขาแล้วนะครับ กลายเป็นทีมตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบได้เลยนะสำหรับทีมไฟนะครับ ทีมต่อไปคือทีมน้ำแข็ง ทีมน้ำแข็งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายังดูนิ่งๆอยู่ใช่ไหมครับ แต่เรื่องของความล้นหลามของซากิเนี่ยที่เข้ามาตอนนั้นเนี่ยเลยทำให้ทีมน้ำแข็งเนี่ยกลายเป็นคลื่นใต้น้ำที่ไม่เงียบเลยนะครับ กลายเป็นกระแสที่ดังมาตลอดเวลาเลยนะสำหรับทีมน้ำแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องในด้านของการ rotation ก็ตามแต่นะ แต่ว่าถ้าเกิดอลิสเข้ามาแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าการ rotation เนี่ยจะสุดเข้าไปอีกในระดับหนึ่งเลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีในเรื่องของลูกเต๋านะครับ เพราะว่าลูกเต๋าเนี่ยถ้าเกิดเรากด re-skill ลูกเต๋าแล้วด้วยเนี่ยจะกลายเป็นว่า OP ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับ เพราะว่า re-skill ได้ ยิ่ง re-skill วนๆเท่าไหร่นะครับยิ่งทำ damage ได้แรงมากขึ้นเท่านั้นเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับน้ำแข็งเนี่ยก็ยังตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเล่นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นอยู่เหมือนกันนะครับ กลายเป็นตัวละครที่เข้าแก๊ปและดูแบบไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ก็ยังถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน 3 คือเรื่องของทีมกายภาพ ทีมกายภาพตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดไลล่าใช่ไหมครับ น่าจะเสียใจน่าดูเลยนะ เพราะว่าไลล่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากขึ้นแล้ว จากการที่ผมเนี่ยได้ลองไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปลองดูนะครับไลล่าเนี่ยเป็นส่วนช่วยทำให้ทีมของกายภาพเนี่ยน่าเล่นมากขึ้นแทบจะเกือบ 80% เลย เนื่องจากว่าคอเดียนะครับที่เข้ามาก่อนหน้านี้กลายเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงมากสักเท่าไหร่นะครับกายภาพก็ยังดูแบบหน่อมแนมใช่ไหมดูเบาบางลงไปแต่พอไลล่าขึ้นมาปุ๊บกลับกลายเป็นว่ามีบทบาทในการช่วยเหลือเพื่อนในทีมมากขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือทีมของเราเองได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการปักเสา heal นะเป็นสาย support หรือว่าจะทำ damage แบบต่อยรัวๆบ้างในสาย damage นะครับก็ทำได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับทีมกายภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับนี่ถือว่าเข้าแก๊ปแล้วแต่ยังขาดอีกนิดหน่อยนะครับอาจจะมีแบบขาด damage แบบยังไม่ถึงหรือเปล่าแต่รอยูมิเข้ามาจะโดดเด่นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะ สุดท้ายในเรื่องของสายฟ้านะครับทีมไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่แบบคงคอนเซปต์เดิมนะครับยิ่งโหดไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งเก่งไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่ติด bug ในเกมไปเรียบร้อยแล้วนะเนื่องจากว่ามีเทียนหลานเข้ามาแล้วก็ยิ่งทำให้โดดเด่นขึ้นไปอีกนะครับใครที่เก่งโคแล้วเนี่ยก็เก่งขึ้นไปสูงขึ้นไปลิบๆๆๆเลยยิ่งทำให้ทีมไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยเก่งในด้านนี้เนี่ยมากที่สุดแล้วนะครับจึงมีคนเนี่ยอาจจะเล่นไปเยอะมากขึ้นด้วยและในมิสิตตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคงเล่นกันอยู่นะครับกลายเป็นตัวละครตัวแรกและเป็นตัวละครตัวเดียวที่ยังไม่ตก meta ไปเร็วๆนี้นะครับอาจจะใช้ได้ยาวจนลูกบวชเลยก็ได้ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะเอาเป็นว่าทีมไฟฟ้าตอนนี้นะครับยังคงคอนเซปต์เดิมนะยังโหดอยู่เหมือนเดิมถ้าเกิดเฟริวเข้าแล้วเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูสิครับว่ามันจะโหดมากแค่ไหนนะ นี่คือข้อสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับ4ท่าที่ผมคิดไว้นะตอนนี้ความสมดุลของแต่ละทีมเนี่ยเรียกได้ว่าหยิบยกขึ้นมาพอสมควรและไม่มีใครด้อยไปกว่าใครแล้วครับอยู่ที่ว่าใครจะโหดกว่าโหดกว่ามากไหมมันก็ไม่หรอกครับมันไม่เหลื่อมล้ำกันขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกเล่นได้ทุกทีมเลยเพราะว่าทีมทุกทีมตอนนี้เนี่ยสมบูรณ์พร้อมกันหมดแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้นะครับผมจะขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ